คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม ไปอัดสถานที่ทั้งนอกบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะฝนตกค่ำก็เลยต้องอัดในเฮียนนี่เด้อครับผม ครับสำหรับแนวทางของวันที่สองพฤษภาคมอีกเดี๋ยวมินเก่ามาเชียร์จะพาพี่พาน้องไปตามต่อแนวทางเลขของแม่ FC อุบลเด้อครับผมครับเพิ่นมาขึ้น เวทีเป็นสะพานบุญครั้งแรกกับเขาเลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเลขบนของแม่ FC อุบลครับผมเพิ่นเด่นหนึ่งกับเก้าครับจับคู่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเลยเนาะครับผม ครับ เดี๋ยวงวดวันที่สองพฤษภาคมไปรับชมรับฟังนำกันเด้อครับผม ก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของแม่ FC อุบล เห็นมินก็มาแชร์ก็ ขอขอบพระคุณแม่เด้อครับผมที่อ่าเมตตาแนวทางให้ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ สำหรับงวดนี้ก็จับตาหรือว่าอ่าติดตามแม่ดีๆเด้อครับผมอาจจะมีที่เด็ดอีกครับผม ก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ไปเบิ่งแนวทางเลขของแม่ FC อุบลกันเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้ำเชี่ย
ครับแม่ครับลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีแม่ด้วยครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ ลูกกันจิมาตามต่อเด้อครับแม่สำหรับแนวทาง เลข
ค่ะ
กับแม่ตอนแรกก็จิบ่อยากให้ อันสัมภาษณ์เนาะแม่เนาะครับ
ค่ะ
อันคลิปคลิปแรกก็เลขเข่า เต็มเต็มเลยครับแม่
ย่านย่านมันแม่ย่านมันมันบ่เข้านะลูกย่านมันหลุดเพราะว่ามันเข้ามาหลายงวด
อ๋อครับผม
เลยย่านมันหลุดเลยบ่อยากให้ อยากให้เอาไปออกอากาศปานใดนะก็เลย
ครับ
น้องโทรบอกว่าเอาให้เพิ่นเอาออกไปโลดเอาออกให้เพิ่นออกเอาไปให้เพิ่นหูเพิ่นเห็นเบิ่งงวดแรกหูเขาว่าเขากันมันหูไปว่าแต่น้องว่า
ครับผม ครับ เขาอีหลีแล้วเนาะแม่เนาะครับผม
ค่ะมันเข้าทั้งสองตัวเลยเนาะ
ครับ ก็เขาเต็มเต็มเลย
ค่ะ เด่นเด่นหนึ่งรองเก่า
ครับ
กอดข้อกันมาอ่อนหล่อเลยเนาะ
<laughs> ครับผมจับคู่ให้อีกครับผมเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ครับ
มันพิษพิษแม่บ่เน้นให้หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก่าหนึ่งอ่ะแม่บ่ได้เน้นให้เพราะว่าแม่มากหนึ่งทีเดียวแม่บ่ได้เน้นนะเก่าให้เนาะ
ครับผม
แม่เพิ่นมาเน้นหนึ่งหาให้
ครับ
สามตัวแม่ก็ให้ไป
ให้ ครับผม
แปดหาหนึ่งเนาะ
แม่นครับผมแปดหาหนึ่ง
แปดหาหนึ่งขมุนกลับเป็นกระถิ่นกลางเลยเนาะ
ครับ แปดห้าห้าแปดแม่นอยู่แม่
ค่ะ
ครับ เอฟ ซี ก็ให้มาตามต่อเด้อครับแม่เพราะว่าอ่างวดแรกเพิ่นอาจสิซ้อมเบิ่งอยู่งวดนี้พี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ก็สิ ตามแม่เลยล่ะครับผมเพราะว่าแม่ก็ มาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเลขแม่ก็บ่ธรรมดาครับผม แต่ว่า
ค่ะ
วันที่สองวันที่หนึ่งจังซี่แม่เลขมันบ่ออกตรงมื้อนี้ มันสิเป็นไดบ่แม่ครับผม
แม่นค่ะ
อืม คำนวณยากบ่แม่
มันก็ คำนวณยากอยู่เนี่ยจักหน่อยเพราะว่าเลขมันขามวันนะ น้ำเชี่ย
ครับผม
ปกติมันจะออกมันจะออกวันอาทิตย์เนาะ
ครับผม
ปกติมันจะออกวันที่วันที่ วันที่หนึ่งแม่นบ่
ครับ ไป
มันจะเคลื่อนมาเป็นวันจันทร์วันที่สองเนาะ
แม่นครับผม
เนี่ยก็คำนวณที่คำนวณถึงไป เฮ้ยเอ้ยจะเฮ็ดอยากเฮ็ดงานแน่งวนถ้ามันขามมือขามเว้นน่ะมันอยากเฮ็ดงานแน่ เนี่ยก็พยายาม
อืม
เฮ็ดตั้งแต่เลขออกแล้ว
ครับ ครับผม
เลขออกแล้วไม่เฮ็ดเลยอยากให้จะปล่อยไว้นะที่เลขออกวันที่สิบหกจะปล่อยวันที่สิบเจ็ดให้พี่น้องโอ้เอาไปพิจารณาเบิ่งสินะลูก
ครับผมแม่นอยู่ครับแม่
อืม
ค่ะ
เอาแม่งวดวันที่สองพฤษภาเนาะครับผม ครับแนวทาง
ที่สองพฤษภาเนาะ
ครับ ลูกก็มาตามต่อครับผม
สองพฤษภาปีกายนี่มันออก สองเจ็ดสองลางหนึ่งแปดปีกายนี่มันวันวันที่สองปีกายนี่
ครับ
มื้อนี้งวดนี้งวดวันที่สองพฤษภานี่เด็กแม่เด่นเก่าเด้อ
บนบ่ครับผม
บนค่ะเด่นเก่า
เด่นเก้า
การันตีได้เลยเก่าเก่านี่สิมาการันตีให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้ เก้าล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะรักเก่า เก่า มานี่ ล่างนี่เด่นไม่ไม่เห็นเป็นล่างให้น้ำเด้อล่างนี่เด่นแปดเด้อ
โอ้แยกบนแยกล่างเนาะแม่เนาะ ครับ
ค่ะแปดเป็นแปดเป็นล่าง
ล่าง เด่นแปดครับ บนเด่นเก้า
ค่ะ เด่นเก่านี่ เด่นเก่านี่จับผู้ไว้จะมีเก้าสาม
เก้าสามครับผม
ค่ะเก้าสามแล้วก็เก้าสี่
เก้าสี่
ค่ะเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดครับผม
เน้นไปที่เก้าสี่กับเก้าเจ็ด
เน้นเก้าสี่เก้าเจ็ดครับผม
ค่ะไม่ให้เน้นเก้าสี่ก็เก้าเจ็ดรักเก่า
ครับผม
ว่านี่รักแปดล่างหรือบัน
ล่าง
รักแปดล่างนี้ไม่จับผู้ไว้ที่มีแปดที่นี่แปดอยู่ถ่ายห้าแปด
ตัวเก้าว่าแม่ห้าแปด
ค่ะตัวเก่าห้าแปด
ครับผม
เพราะไม่ที่เอาแปดไปหลัง
ครับ
เก้าแปด
เก้าแปดครับผม
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
ค่ะสี่แปด
สี่แปดครับผม
ค่ะมีสี่คู่ค่ะ
ครับ
ให้เน้นไปที่หนึ่งแปดกับสี่แปดเด้อ
ครับผมเน้นหนึ่งแปดกับสี่แปดครับ
ตัวนี้คือสี่แปด กับ หนึ่งแปดตัวตัวละแปดนี่แม่ ก็บ่บ่บ่กล้าการันตี
ครับผม
แม่กล้าการันตีแต่เก่า
อ๋อ บนนี่ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะแม่เนาะ <laughs>
ลองมึงตะกอนเด้องวดแรกลองมึงก่อนทางงวดต่อไปถามมันเข้าแม่สิการันตีให้เลย
ก็งวดงวดก้อนหน้านี้ก็พิสูจน์แล้วเด้อครับแม่
บ่แม่บ่ได้แม่บ่ได้ว่างวดก่อนแม่บ่ได้ว่าบนว่าล่างแม่ต้องตีร่วมเบิด
<laughs> อ๋อ ตีร่วมเนาะแม่เนาะ
ค่ะงวดนี้แม่ตีเป็นบนเป็นล่างเก้านี่เป็นบนล่างนี่เป็นแปด
ครับผม มีมีสามตัวป่ะครับผม
บ่แม่บ่เฮ็ดสามตัวแม่บ่เฮ็ดเลขสามตัวเฮ็ดมันบ่ถือดอกลูกบ่เอาดอก
อ๋อครับแม่ <laughs> ครับเฮ็ดยากเนาะแม่เนาะสามตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวงวดหน้าจะเอาเดี๋ยวแม่เฮ็ดสำรองไว้เบิ่งซะก่อนถ้ามันเข้าแม่จังสิ เฮ็ดให้
ครับ
มันเข้ามันเข้ามันเข้าแบบว่า เข้าโตจังสิก็ยังดีเด้เนาะ
แม่นอยู่ครับผม
บางหันมันบ่เข้าโตที่มันเข้าสองตัวมันเข้าสองตัวแต่ว่าคันเอาเป็นก็สลับปรับสับเปลี่ยนไปก็มันก็ถืออยู่แปด แปดห้าหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งไม่หายไปเนาะ
ครับผม
มันก็ออกห้าแปด
แล้วก็ แล้วก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับผม ครับ
ค่ะ
สำหรับเลข เด่นเด่นบนนี่ เก้าสี่ กับเก้าเจ็ดบ่แม่เน้นหนักเลยนี่
ค่ะให้เน้น
ครับผม
เน้นให้เน้นเก้าสี่กับเก้าเจ็ดขีดเส้นใต้ไว้ด้วยลูก
ครับผม
ค่ะ
ล่างก็หนึ่งแปดสี่แปดครับผม ครับ
ค่ะ
จังใดอ่า โค้งสุดท้ายถ้า แม่มีเด็ดเด็ด หรือว่าฝันดีหรือว่าอ่ามีอันสามตัวหรือว่าจังใดแม่ก็ อันกิ้งกลางมาได้อครับผมลูกจะโทรขึ้นครับแม่
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวแม่โทรหา
ครับแม่ สำหรับอ่า
ค่ะ
คลิปนี้ลูกก็ขอขอบพระคุณแม่เด้อครับผมที่อ่าเมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานครับผม
ค่ะ
ครับแม่
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมกะได้มาแล้วเด้อครับผมสำหรับ อ่าแนวทางเลขของแม่ FC อุบลครับผมกะงวดนี้กะ เบิ่งเด้อครับผมเพราะว่างวดว่างหันแม่กะเข้าเต็มๆเลยเนาะพี่น้องเนาะทางเลขอ่าเด่นครับเทิงจับคู่ครับผมสำหรับคลิปนี้ พี่น้อง FC กะอย่าพลาดเด้อครับผมกับแม่ FC อุบลแอดมินก็มาแชร์ก็ตามมาให้แล้วเด้อครับผมต่องวดเลยเนาะพี่น้องเนาะครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ถูกหวยและเงิน งวดวันที่สองพฤษภาคมสุขุสุขคนเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ